เสือดำแต่งงานตอนที่หนึ่ง ประชาชนที่ตลาดและท้องถนนต่างแตกตื่นเมื่อแลเห็นรถยนต์คันหนึ่งนำเจ้าพนักงานตำรวจในเครื่องแบบประมาณสิบสองคนพร้อมด้วยอาวุธปืนยิงเร็วแล่นฝุ่นตลบผ่านหน้าเขาไปอย่างรวดเร็วตอนหน้ารถมีนายร้อยตำรวจโทคนหนึ่งเป็นผู้ขับขี่มีสุภาพสตรีสาวสวยชาวพระนครคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆหล่อนคือวันเพ็ญสายลับสันติบาลนั่นเองวันเพ็ญสาวเต็มไปด้วยความอิจฉาริษยาเพื่อนหญิงของหล่อนและเจ็บใจที่เสือดำไม่ได้สนใจกับหล่อนเลยดังนั้นหลังจากที่หล่อนกลับมาจากสำนักขุนโจรวันเพ็ญก็รีบตรงไปยังกองตำรวจภูธรรายงานตำแหน่งที่อยู่เสือดำให้ผู้บังคับกองตำรวจทราบท่านผู้บังคับกองจึงสั่งให้ร้อยตำรวจโทมะลินำตำรวจสิบสองคนรีบรุดไปล้อมจับขุนโจรโดยด่วน รถยนต์โกดังเชฟโรเลตแล่นมาเกือบถึงจุดหมายปลายทางอยู่แล้วขณะที่ร้อยตำรวจโทมะลิกำลังซักถามจำนวนบริวารเสือดำจากสายลับสาวก็มีรถยนต์สองแถวคันหนึ่งแซงผ่านขึ้นหน้าไปอย่างน่าหวาดเสียวผู้ขับรถยนต์สองแถวคันนี้คือนายบุญมากเพื่อนเกลอเสือดำนั่นเอง บุญมากกำลังเดินหาซื้อของใช้บางอย่างอยู่ที่ตลาดได้ยินพลตำรวจคนหนึ่งบอกว่าทางโรงพักทราบที่อยู่เสือดำแล้วกำลังรวบรวมกำลังไปปราบขุนโจรบุญมากตกใจรีบกลับบ้านเพื่อจะใช้คนไปบอกเสือดำเขาสวนกับรถยนต์เจ้าพนักงานระหว่างทางดังนั้นบุญมากจึงขโมยรถยนต์สองแถวพ่อค้าจีนคนหนึ่งในตลาดขับติดตามตำรวจมาทันทีและพยายามแซงขึ้นหน้าจนได้โดยเจ้าพนักงานไม่ทันสังเกตเขา ความเป็นความตายของขุนโจรตอนนี้อยู่ที่บุญมากคนเดียวเขาเหยียบคันเร่งน้ำมันลงไปอีกจนในที่สุดรถยนต์สองแถวก็มาถึงมุมถนนทางแยกเข้าบ้านเสือดำขณะที่รถตำรวจแล่นอยู่ข้างหลังระยะห่างไม่เกินสองร้อยเมตรบุญมากเพ่นแผ่วลงจากรถวิ่งเข้าไปในซอยระหว่างสวนผักโดยเร็วรถตำรวจกระชั้นชิดเข้ามาทุกทีร้อยตำรวจโทมารีรู้แล้วว่าชายฉกรรจ์ที่ลงจากรถสองแถววิ่งเข้าไปถนนซอยนั้นต้องเป็นพรรคพวกเสือดำแน่นอนดังนั้นเขาจึงเร่งน้ำมันทวีความเร็วรถขึ้นอีก บุญมากมาถึงบ้านพักขุนโจรแล้วขอร้องตะโกนเรียกเพื่อนเกอเขาแต่ไกล ละพินละพินโว้ย เสือดำกำลังนั่งสนทนากับแน่งน้อยเงียบๆอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ใต้ต้นมะม่วงเขาสะดุ้งเล็กน้อยเมื่อได้ยินเสียงร้องเรียกชื่ออันแท้จริงของเขาเขารีบเงยหน้าขึ้นมองดูละพินหนีเร็วตำรวจมาแล้วเสียงบุญมากดังขึ้นไปบนเรือนเสียงเสือดำตะโกนลั่น ลงมาให้หมดลงมาตั้งรับตำรวจข้างล่าง ความรวดเร็วฉับพลันสมุนโจรทั้งหกต่างวิ่งลงมาจากเรือนเจ้าเชยถือ เอ็ม ทรี มาส่งให้นายเขาขุนโจรยกมือขวาตบบ่าแน่งน้อยเบาๆแล้วพูดปลอบใจหล่อน ไม่ต้องกลัวคุณแน่งน้อยผมจะพาคุณหลบหนีเข้าป่าหลังเรือนอย่างไรเสียคุณวันเพ็ญคงนำตำรวจมาเล่นงานผม พูดจบเขาก็เอื้อมมือคว้าสเตนมาจากเจ้าแฉ่งส่งให้บุญมาก เพื่อนรักแกได้ร่วมไปร่วมตายกันคราวนี้เอาปืนนี่ไว้สู้ตำรวจขณะนั้นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ปรากฏตัวขึ้นแล้วภายใต้การนำของร้อยตำรวจโทมารินายตำรวจชั้นอัศวินแห่งกองตำรวจภูธรกาญจนบุรีเสียงปืนยิงเร็วของเจ้าหน้าที่ดังขึ้นก่อนเสือดำยกปากกระบอก เอ็ม ทรี ยิงขึ้นฟ้าหนึ่งชุดแล้วร้องตะโกนขึ้นดังๆไอ้เสือถอยตำรวจกระจายกำลังกันเข้าล้อมเรือนทันทีอาศัยดงกระถินและป่าละเมาะเป็นที่กำบังตัว พวกโจรสู้พลางหนีพลางเสียงปืนที่ยิงโต้ตอบกันดังสนั่นหวั่นไหวชาวจีนเจ้าของไร่ผักอกสั่นขวัญบินวิ่งหนีภัยกันอลหม่านคุณโจรพูดกับเพื่อนรักของเขา เพื่อนรักตำรวจบุกเข้ามาทุกทีแล้วอย่าให้เขาจำหน้าแกได้เลยเพราะแกต้องอยู่ในเมืองนี้อีกพาคุณแน่งน้อยหลบเข้าป่าไปก่อนกันกับลูกน้องกันจะต้านทานไว้ไม่ต้องเป็นห่วงกันมุ่งตรงไปหนองมนไปพบกันที่นั่น บุญมากพาแน่งน้อยบุกออกไปทางหลังเรือนโดยเร็วท่ามกลางห่ากระสุนของเจ้าหน้าที่ตำรวจร้อยตำรวจโทมารินำตำรวจสามคนบุกเข้ามาทางด้านขวาของตัวเรือนเพื่อยิงสกัดไม่ให้พวกโจรหนีเข้าป่าแต่ภูมิประเทศเป็นป่าละเมาะช่วยกำบังเสือดำกับบริวารของเขาได้ยากที่ตำรวจจะสังเกตเห็นเสือดำสู้พลางถอยพลาง เอ็ม ทรี เขาเด็ดชีวิตพลตำรวจผู้กล้าหาญคนหนึ่งซึ่งถือคาบายบุกเข้ามาและทำให้เจ้าหน้าที่อีกหลายคนต้องหมอบแอบกำบังอยู่ในที่มั่นเพิ่มความระมัดระวังตัวขึ้นอีก หน่วยกองโจรของเสือดำล่าถอยยังมีระเบียบเรียบร้อยเสียงร้อยตำรวจโทมารีสั่งตำรวจติดตามดังลั่นได้ยินกันถนัดแต่เสือดำเข้าป่าทึบไปแล้วเขานำบริวารหลบหนีไปโดยเร็วบริวารเขาคนหนึ่งชำนิชำนาญภูมิประเทศเป็นอย่างดีการติดตามของเจ้าพนักงานจึงไม่เป็นผล คุณโจรกับสมุนทั้งหกปลอดภัยแล้วไม่มีใครได้รับอันตรายหรือบาดเจ็บเลยเขาพาบริวารเขามุ่งตรงไปยังหนองมนหมู่บ้านชาวป่าแห่งหนึ่งซึ่งเสือดำได้ให้ความอุปการะแจกจ่ายข้าวของเงินทองแก่พวกชาวป่าที่ยากจนทุกครัวเรือนกระทั่งชาวบ้านป่าหนองมนเคารพนับถือเขายกย่องให้เขาเป็นนาย คุณโจรพาพวกบุกป่าฝ่าดงมาประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็แลเห็นบุญมากกับแน่งน้อยเดินอยู่ข้างหน้าโดยไม่สู้รีบร้อนอะไรนักเสือดำกู่เรียกไม่ต้องสงสัยเลยว่าบุญมากกับแน่งน้อยจะปิติยินดีสักเพียงไรทั้งสองพากันเข้ามารวมพวกอย่างรีบร้อนบุญมากกลากเข้าสวมกอดขุนโจรทันทีโชคดีมากแล้วพินเป็นอันว่าพวกเราปลอดภัยแล้วเสียงปืนที่ยิงต่อสู้กันทำให้การและคุณแน่งน้อยเป็นห่วงแกมากที่สุด เสือดำกอดบุญมากแน่นแกมีบุญคุณต่อกันมากบุญมากถ้าไม่ได้แกพวกเราถูกยิงตายหมดแน่เพราะตำรวจยกมาโดยที่เราไม่ทันรู้ตัวเพื่อนรักวันนี้แกอย่าเพิ่งกลับบ้านนะไปหนองมนกับกันก่อนพรุ่งนี้กันจะพาแกมาส่งแต่เช้ากันจะตั้งค่ายกันขึ้นที่หนองมนเชื่อว่าตำรวจคงไม่ก้ำกลายไปที่นั่นเพราะมันกันดารและอยู่ระหว่างหุบเขา ตกลงแล้วพินกันจะได้รู้ตำแหน่งที่อยู่แกเราจะได้ติดต่อกันต่อไป พูดจบบุญมากก็ถอนหายใจหนักๆพวกเราทุกคนไม่ได้เอาเสื้อผ้าเข้าของเครื่องใช้ติดตัวมาเลยมีแต่ปืนเท่านั้น <laughs> แต่กันเชื่อว่าทุกคนมีเงินติดตัวในกระเป๋าเรื่องเสื้อผ้ากระสุนปืนน่ากลัวว่าแกต้องเดือดร้อนอีกแล้วบุญมาก นักเลงเก่ากาญจนบุรียิ้มให้เพื่อนเขาบอกมาเถอะเพื่อนแกต้องการอะไรกันจัดหาให้แกได้ทั้งนั้นกันจะให้ความช่วยเหลือแกทุกสิ่งทุกประการ คุณโจรมองดูเพื่อนรักเขาอย่างชื่นชม ขอบใจกันจะไม่ลืมบุญคุณแกเลย หน่วยกองโจรของเสือดำพากันรวมกลุ่มออกเดินทางต่อไปทุกคนสดชื่นรื่นเริงสัพยอกหยอกล้อกันอย่างสนุกสนานส่วนแน่งน้อยหล่อนกำลังว้าวุ่นในความตื่นเต้นที่เผชิญกับตำรวจนั้นหายไปแล้วแต่ความวิตกเป็นทุกข์บังเกิดขึ้นทันทีชีวิตของหล่อนเคยอยู่แต่ในเมืองบัดนี้หล่อนต้องตกมาอยู่กลางป่ากลางดงมันทำให้หล่อนเงียบเหงาว้าเหวในหัวใจไม่ใช่น้อย เสือดำลดฝีเท้าลงมาเดินเคียงคู่หล่อนปล่อยให้บุญมากและบริวารเขาล่วงหน้าไปก่อน เป็นยังไงบ้างคุณแน่งน้อยคุณคงตื่นเต้นหล่อนยิ้มให้เขาค่ะดิฉันนึกว่าดิฉันคงถูกตำรวจยิงตายเสร็จแล้วเคราะห์ดีเหลือเกินคุณละพินคะพวกเราต้องซัดเซพเนจรอยู่ในป่านี้เรื่อยไปเหรอคะ <laughs> มิได้ครับเขาหัวเราะผมจะสร้างค่ายเราขึ้นที่ตำบลหนองมนเราจะอยู่กันด้วยความผาสุกจริงๆเมื่อเงินขาดมือผมจะพาพวกเข้าเมืองทำการปล้นสักครั้งอย่างไรก็ตามผมจะพยายามกลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีในคราวนี้หากไม่มีอุปสรรคอะไร ดิฉันขอแสดงความยินดีด้วยนะคะและขอรับใช้คุณไปจนกว่าคุณจะหมดความกรุณาดิฉันเสือดำซ่อนยิ้มไว้ในใบหน้ายกมือขวาจับแขนหล่อนมองดูหน้าหล่อนด้วยความรักสุดซึ้ง คุณแน่งน้อยคุณกับผมคงได้ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมเป็นร่วมตายกันตลอดไปคุณแน่งน้อยครับความสุขอันแท้จริงของผมคงเกิดขึ้นหากคุณกรุณาแต่งงานกับผม ใบหน้าหญิงสาวแดงระเรื่อหล่อนนึกไม่ถึงว่าเขาจะโจมตีหล่อนด้วยคำพูดสั้นๆแต่ความหมายกว้างขวางเช่นนี้คุณละพินคะหล่อนพูดและไม่กล้ามองหน้าเขาอย่าเพิ่งพูดกับดิฉันเวลานี้เลยค่ะเราเพิ่งรู้จักกันเมื่อวานนี้เองแต่ว่าผมรักคุณแล้วคุณแน่งน้อยรักตั้งแต่วินาทีแรกที่เห็นหน้าคุณ หล่อนยิ้มอายๆใบหน้าแดงระเรื่อถ้าอย่างนั้นวันหนึ่งคุณคงบอกผู้หญิงอีกคนหนึ่งว่าคุณรักเขาตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณเห็นหน้าเขาเช่นเดียวกันเขายกมือขวาโอบสะเอวหล่อนเหมือนเจ้าชู้ยักษ์ผมมีใจเดียวรักเดียวเสือดำมันเคยอยู่แต่ในป่านะครับไม่เคยรู้จักความรักไม่ประสีประสานในเรื่องนี้ปากมันบอกว่ารักคุณใจมันก็รักคุณเหมือนกับปากมันผมควรเกี้ยวคุณอย่างไรดีผมไม่ใช่นักพูดไม่มีศิลปะในการเกี้ยวผู้หญิงอภัยให้ผมเถอะครับ แน่งน้อยค้อนเขาอย่างนี้ละค่ะน่ากลัวยิ่งกว่าเจ้าชู้พูดเก่งๆเสียอีกโถอย่ากลัวเลยครับเสือดำมันเก่งสำหรับคนอื่นแต่สำหรับคุณแล้วเสือดำหมอบอยู่แทบเท้าคุณทีเดียว พูดจบเขาก็ตะกองกอดแน่งน้อยไว้ในวงแขนผมเป็นทาสคุณแล้วคุณแน่งน้อยไม่ยอดสุดที่รักของผม หล่อนดิ้นรนเล็กน้อยปล่อยปล่อยดิฉันค่ะปล่อยสิคะโถเดี๋ยวใครเห็นเข้าไม่เห็นหรอกไอ้พวกนั้นมันเลี้ยวลับพุ่มไม้ไปหมดแล้วผมจะกอดคุณไว้เช่นนี้จนกว่าคุณจะตอบว่ารักผมและเป็นของผม ก็ดิฉันไม่รักปล่อยดิฉันนะคะ อย่านะเขายิ้มให้หล่อนคุณแน่งน้อยคนดีเอ็นดูไอ้ดำบ้างเถอะครับตอบให้ผมชื่นใจสักนิดสิว่าคุณรักผมพูดสิครับผมจะตายเพราะรักคุณอยู่แล้ว ใบหน้าแน่งน้อยกลายเป็นสีชมพูดิฉันเกลียดคุณละพินหล่อนตอบออมแอมไม่เต็มเสียงเกลียดจริงเหรอครับค่ะปล่อยสิคะ รู้ว่ามาเล่นแกล้งแบบนี้ดิฉันไม่มาด้วยหรอกนะปล่อยคุณโจรกอดหล่อนไว้ด้วยแขนซ้ายล้วงกระเป๋าหยิบรีวอลเวอร์เก้ามมออกมาจี้อกหล่อน ถ้าคุณไม่รักผมยิงคุณนะครับ ยิงดิฉันก็ไม่รัก ละพินถอนใจเฮือกใหญ่ถ้าเช่นนั้นผมยิงตัวเองดีกว่าคุณจะได้รู้ว่าไอ้ดำมันยอมตายเพราะรักคุณพูดจบก็ยกปากกระบอกปืนขึ้นจี้ขมับคุณแน่งน้อยผมลาก่อนดวงใจของผมชาตินี้ไม่มีวาสนาผมไปรอคุณชาติหน้า <laughs> หล่อนหัวเราะคิกคักไม่ได้สนใจว่าร่างหล่อนจะอยู่ในอ้อมแขนของเขาแล้วทันใดนั้นก็มีเสียงใครคนหนึ่งดังลั่นป่า พี่ดำพี่ดำ เจ้าหวดวิ่งกระหืดกระหอบตรงเข้ามาปาดเขาแย่งปืนพกในมือพี่ดำอย่านึกถึงพวกผมบ้างแล้วเจ้าหวดก็แย่งปืนมาถือไว้เวลาเดียวกันบุญมากกับสมุนโจรก็เดินย้อนกลับมาทุกคนแสดงกิริยาตื่นตื่นเสือดำยกมือเท้าสะเอวพยักหน้ากับเจ้าหวด อะไรไว้หวดทะลึ่งมาแย่งปืนข้าทำไม เจ้าหวดยิ้มจืนเจือนก็พี่ดำจะยิงตัวตายปะโธ มึงบ้าหรือไงหวดคนอย่างข้าจะยิงตัวตายข้าล้อคุณแน่งน้อยเล่นรู้ไหมสมุนโจรต่างถอนใจโล่งอกไปตามๆกัน <coughs> บุญมากกระแอมขึ้นแล้วพูดสัพยอกเพื่อนเกลอ หนาวนี้เสือดำมันคงไม่ว้าเหวเหมือนปีที่แล้ว คุณโจรหันมาทำตาเขียวแต่แล้วก็หัวเราะเสียงกล่อยเสพูดกบเกลื่อน <laughs> คุณแน่งน้อยแกเมื่อยขากันเลยหยุดพักคุยกับแก <laughs> เห็นหายไปนึกว่าเสือข้าไปแดกเลยย้อนกลับมาดูบุญมากหัวเราะลั่น <laughs> แล้วเขาก็พยักหน้ากับบริวารของเพื่อนไปเว้ยล่วงหน้ากันเถอะพวกเราประเดี๋ยวพี่ดำเขาโมโหยิงเราเอาเจ้าหัวส่งปืนพกคืนให้ขุนโจรบ่นพึมพำแล้วพากันเดินไปจากที่นั่นแน่งน้อยรู้สึกกระดากอายอย่างที่สุดไม่กล้าเดินเข้าใกล้ขุนโจร